ตอนที่ 41 เรียนรู้เร็วมาก ปิงว่านหัวเราะเบาๆมันเป็นสิ่งที่เขามักจะพูดโดยไม่ต้องคิดและถ้าเกิงเล่ยไม่ชี้ให้เห็นเขาก็คงไม่สังเกตเห็นด้วยซ้ำเขาไม่ได้ตั้งใจอวดอ้าง ปิงว่านคิดกับตัวเองว่าไม่ใช่การแต่งงานที่เปลี่ยนคนแต่พวกเขากลายเป็นพ่อแม่ด้วย พวกเขาพูดคุยกันอีก 2-3 คำก่อนที่เกิงเล่ยซึ่งน่าจะทันเรื่องเร่งด่วนจึงวางสาย ปิงว่านตั้งใจจะหารือเรื่องนี้กับฟางเย่เมื่อเขากลับจากที่ทำงานอย่างไรก็ตามฟางเย่ได้รับโทรศัพท์เปิดเผยว่าเขามีงานเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อร่วมงานและจะกลับบ้านดึกในคืนนี้ ที่รักกินข้าวเย็นแล้วเข้านอนเร็วๆเลยนะคุณไม่จำเป็นต้องรอฉันฟางเย่พูดด้วยความกังวลอาบน้ำระวังลื่นด้วยนะ ปิงว่านสัมผัสได้ถึงความเอาใจใส่ของเขาและตบท้องแล้วบ่นอย่างเยาะเย้ยว่าคุณพูดมากจริงๆเรามีพรมกันลื่นในห้องน้ำคุณคิดว่าผมงุ่มง่ามขนาดนั้นเลยหรือ คุณกังวลมากเกินไป ฟางเย่หัวเราะเบาๆช่วยไม่ได้ฉันเป็นห่วงคุณอยู่เสมอคืนนี้อาจจะงดอาบน้ำก็ได้นะคุณไม่ได้ออกไปข้างนอกมากนะขาดการอาบน้ำสักวันหรือ2 วันก็ไม่เสียหายอะไรหรอก คุณเห็นผมเป็นเด็กน้อยหรือเปล่าปิงว่านพูดพร้อมกับหัวเราะว่า เอาน่าผมอายุ20ผมอาบน้ำได้แน่นอนถ้าตอนนี้คุณระวังขนาดนี้คุณจะเป็นยังไงเมื่อผมท้องใหญ่กว่านี้ เมื่อนึกถึงฉากตลกปิงว่านก็แซวว่าผมอาจจะสบายดีแต่สุดท้ายคุณจะมีความวิตกกังวลก่อนคลอดแน่นอน เจ้าสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เนรคุณฟางเย่หัวเราะตอบนั่นเป็นเพราะว่าฉันใส่ใจและรักคุณมากคุณคือสิ่งล้ำค่าของฉัน เป็นเรื่องยากที่ฟางเย่โดยทั่วไปจะสงวนไว้เพื่อแสดงความรักอย่างเปิดเผย ดังนั้นปิงว่านจึงผงะแม้ว่าพวกเขาจะแบ่งปันชื่อสัตว์เลี้ยงเป็นครั้งคราวก็ตาม นอกเหนือจากช่วงเวลาที่เขารู้เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ซึ่งทำให้ฟางเย่กล่าวคำสารภาพจากใจจริงชายผู้สงวนท่าทีคนนี้แทบไม่ได้สวมหัวใจบนแขนเสื้อของเขาเลย ปิงว่านหยอกล้อด้วยความตกใจเล็กน้อยตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่เจ้ากลายเป็นคนวิเศษขนาดนี้ฟางเย่ ตอนนี้คุณกำลังเรียกฉันว่าวิเศษเหรอฟางเย่โต้กลับว่าฉันคิดว่าคุณชอบมันจำได้ไหมที่คุณยืนกรานว่าให้ฉันเรียกคุณว่าที่รักและอย่าเรียกฉันด้วยชื่อเต็มของฉันเด็ดขาดปิงว่านเล่นผู้บนเบาะอย่างซุกซนแซงทำเป็นงงแล้วผมจะเรียกคุณว่าอะไรดีฟางเย่ ยิ่งฟางเย่ประท้วงมากเท่าไรปิงว่านก็ล้อเลียนเขามากขึ้นด้วยการเรียกชื่อของเขาด้วยความไร้เดียงสาที่แซงทำ พยายามจะยั่วโมโหฉันใช่ไหมฟางเย่ไม่สามารถกลั้นความสนุกไว้ได้จึงกล่าวว่าเป็นเด็กดีและเรียกฉันว่าสามีสิ สวัสดีฟางเย่คุณพูดว่าอะไรนะดูเหมือนว่าจะมีปัญหากับสัญญาณผมแทบจะไม่ได้ยินคุณคุณได้ยินผมไหมฟางเย่ตอบกลับถ้าคุณได้ยิน คุณกำลังจงใจซุกซนฟางเย่โกรธและพยายามที่จะได้รับอำนาจกลับคืนมารอจนกว่าฉันจะถึงบ้านนะ ปิงว่านเหน็บด้วยพลังจากคำขู่ขี้เล่นคุณจะทำอะไรผมได้คุณจะมัดผมไว้กับเตียงแล้วใช้กระบองใส่ผมหรือขังผมไว้ในที่ที่ไม่มีใครได้ยินเสียงกรีดร้องของผม ผมจะตะโกนสุดเสียงคุณจะตำหนิผมที่แม้แต่เอ่ยชื่อคนอื่นบนเตียงของเราและขู่ผมว่าจะต้องล้มป่วยเป็นเวลาหลายวันโอ้ผมนี่โง่จริงๆปิงว่านรู้สึกขบขันกับการแสดงตลกของตัวเองระเบิดเสียงหัวเราะและคว้าหมอนไว้ ฟางเย่คิดชั่วครู่ในการโพสต์คำวิงวอนทางออนไลน์ภรรยากำลังตั้งครรภ์แต่กระตือรือร้นกับเรื่องบางอย่างมากเกินไปจะทำอย่างไรดีด่วน สัญญาณดีขึ้นแล้วใช่ไหม ไม่มีการรบกวนอีกแล้วคุณได้ยินผมไหม ปิงว่านยังคงขี้เล่นตอบว่าผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสัญญาณมันเอาแน่เอานอนไม่ได้เนื่องจากอากาศเริ่มเย็นลงบางทีคุณควรซื้อบริษัทโทรคมนาคมรายใหญ่ทั้งหมดพรุ่งนี้นะฟางเย่ ปิงว่านสนุกสนานกับการเรียกชื่อเต็มของเขาตัดสินใจไม่ใช้คำว่าสามีและยังคงพูดกับเขาอย่างสนุกสนาน ฟางเย่ครุ่นคิดกับตัวเองว่าสิ่งที่มาง่ายเกินไปนั้นไม่มีคุณค่าไม่นานมานี้มีคนรบกวนเขาเพื่อกอดและจูบอย่างไร้ยางอายและตอนนี้เขาก็จะไม่ใช้คำพูดที่น่ารักด้วยซ้ำฟางเย่ไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลยในตอนแรกเมื่อปิงว่านเรียกเขาว่าสามีมันทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจแต่ตอนนี้เมื่อปิงว่านไม่เรียกเขาแบบนั้นเขาก็รู้สึกแปลกๆมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ก๊อกก๊อกก๊อกผู้ช่วยของฟางเย่เข้ามาและพูดว่าคุณฟางเย่ถึงเวลามุ่งหน้าไปยังสถานที่จัดเลี้ยงแล้วครับ ฟางเย่พยักหน้าเพื่อยอมรับว่าเขาเข้าใจ เมื่อผู้ช่วยออกไปฟางเย่ตรวจสอบเวลาในโทรศัพท์ของเขาการโทรของพวกเขากินเวลานานกว่าครึ่งชั่วโมงโดยไม่รู้ตัวแต่เขารู้สึกราวกับว่าพวกเขาแทบไม่ได้พูดอะไรสักสองสามคำเวลาผ่านไปเร็วมาก หากไม่ได้รับการเตือนจากผู้ช่วยเขาก็คงไม่อยากวางสาย ฟางเย่ผู้ให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพและเวลามาโดยตลอดตอนนี้ได้ตระหนักแล้วว่าเหตุใดคู่รักบางคู่จึงพูดคุยทางโทรศัพท์เป็นเวลาหลายชั่วโมง โดยพูดคุยถึงเรื่องไร้สาระที่ดูเหมือนไร้ความหมายตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าเมื่ออยู่ร่วมกับคนที่คุณชอบกิจกรรมใดๆก็ตามจะให้ความรู้สึกน่ายินดีและช่วงเวลาที่สนุกสนานดูเหมือนจะผ่านไปอย่างรวดเร็วเป็นพิเศษ กิจกรรมที่เขาเคยคิดว่าเป็นการเสียเวลาตอนนี้เขาสนุกไปกับมันและทำตามใจตัวเองอย่างเต็มที่ ที่รักเราหยุดพูดได้แล้วฉันต้องไปแล้วฟางเย่บอกกับปิงว่านว่าฟังนะคืนนี้ไม่ต้องอาบน้ำแล้วไปนอนเร็วๆซะ โอเคปิงว่านเห็นด้วยระวังบนท้องถนนแล้วคุณอาจจะดื่มในงานเลี้ยงและให้แน่ใจว่าผู้ช่วยของคุณอยู่กับคุณแล้วปล่อยให้เขาขับรถไปส่งคุณกลับบ้าน ได้ตกลงแม้ว่าปิงว่านจะไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้แต่ฟางเย่ก็ควรมีผู้ช่วยของเขามาด้วย วางสายกันเถอะปิงว่านรีบเสริมเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งวางสาย ฉันมาแล้วมีอะไรหรือเปล่า ฟางเย่คิดว่าเขามีสิ่งตวนใจที่น่ารักอีกอย่างหนึ่งแต่แล้วเขาก็ได้ยินเขาพูดว่า ถ้าคุณดื่มมากเกินไปก็ไปที่ห้องรับแขกเมื่อถึงบ้านผมกับลูกจะไม่นอนร่วมเตียงกับคนเมา ฟางเย่คาดหวังคำเตือนด้วยความรักรู้สึกราวกับว่าถังน้ำเย็นถูกเทลงบนหัวเขาไม่มีความรักมีแต่การดูถูกเหยียดหยามล้วนๆเขาหยุดครู่หนึ่งแล้วพูดว่าสวัสดีสัญญาณดูเหมือนจะไม่ดีอีกแล้วที่รักฉันไม่ได้ยินคุณเลยฉันจะคุยกับคุณเมื่อฉันกลับถึงบ้าน เมื่อฟังเสียงวางสายบนโทรศัพท์ของเขาปิงว่านรู้สึกเหมือนเขายิงโดนตัวเองเต็มๆสามีเจ้าเล่ห์เรียนรู้เร็วมาก ปิงว่านไม่ได้อาบน้ำแต่แช่เท้าในน้ำอุ่นเพื่อบรรเทาความเหนื่อยล้าแทน สปาเท้าที่เขาใช้เป็นโมเดลไฟฟ้าขั้นสูงพร้อมคุณสมบัติการนวดเท้าฟางเย่ซื้อมันให้เขาเป็นพิเศษโดยรู้ว่าในช่วงปลายของการตั้งครรภ์เขาอาจมีอาการบวมและเจ็บขาได้ ปิงว่านมักจะชอบอาบน้ำและไม่ได้แช่เท้าเป็นพิเศษดังนั้นอุปกรณ์นี้จึงยังไม่ได้ใช้งานมาจนถึงปัจจุบัน เขาเริ่มต้นจากจุดต่ำสุดมีเสียงหึ่งๆดังขึ้นและลูกนวดที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขาให้ความรู้สึกผ่อนคลายแม้ว่าจะนุ่มนวลเล็กน้อยก็ตาม จากนั้นเขาก็ปรับไปที่การตั้งค่าสูงสุดเสียงหึ่งดังขึ้นและความรู้สึกก็เด่นชัดขึ้นมากทำให้เขาตัวสั่นด้วยความสบายใจ อุปกรณ์นี้มีประโยชน์อย่างยิ่งเขาเสียใจที่ไม่ได้ลองเร็วกว่านี้ การออกแบบสปาเท้าไฟฟ้านี้มีลักษณะคล้ายกับอ่างไม้โบราณเขาคิดว่ามันดูน่าเกลียดชวนให้นึกถึงของที่คนแก่ๆใช้กันมันไม่เข้ากับออร่าที่สง่างามและประณีตของเขาเลย มีโหมดสุขภาพและโหมด sleep ด้วยปิงว่านลองแต่ละโหมดแช่เท้าจนน้ำเย็นลงจากนั้นเช็ดเท้าให้แห้งแล้วเข้านอน ขณะที่เขานอนลงเขาจำได้ว่าระหว่างที่คุยโทรศัพท์กันเป็นเวลานานเขาลืมพูดถึงรายการทีวีกูเม่ให้ฟางเย่ฟัง ช่างมันเป็นการยากที่จะชี้แจงผ่านการโทรด่วนอยู่แล้วเราจะหารือกันพรุ่งนี้ดีกว่า ในห้องจัดเลี้ยงของโรงแรมระดับ 5 ดาวที่มีชื่อเสียงที่สุดของเมืองเจียงการชุมนุมของชนชั้นสูงทางสังคมการแต่งกายด้วยชุดที่ดีที่สุดปะปนกันท่ามกลางผ้าไหมแวววาวและเสียงกรี๊ดของแว่นตา สำหรับการเสนอราคาวัสดุก่อสร้างครั้งนี้เราต้องขอบคุณคุณฟางเย่เป็นอย่างมากที่ให้โอกาสบริษัทของเรานักธุรกิจวัยกลางคนที่มีพุงเบียร์อย่างเห็นได้ชัดยกแก้วให้ฟางเย่ นี่คือสิ่งที่คุณเคยประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆคุณฟางการชนะการประมูลบ่งบอกถึงจุดแข็งของบริษัทของคุณความโดดเด่นของคู่แข่งจำนวนมากเป็นข้อพิสูจน์ถึงความเป็นผู้นำที่มีความสามารถของคุณ มิสเตอร์เศร้าและขีดความสามารถของบริษัทของคุณฟางเย่ตอบอย่างแม่นยำอย่างระมัดระวังหากมิสเตอร์เศร้าเสนอขนมปังปิ้งฉันก็ต้องยอมรับ ฟางเย่จิบแล้วอธิบายว่าอย่างไรก็ตามครอบครัวของฉันเข้มงวดเรื่องการดื่มฉันไม่ควรดื่มมากเกินไปเป็นการพยักหน้าด้วยความเคารพต่อท่าทางของมิสเตอร์เศร้า เมื่อได้ยินเช่นนี้นายเศร้าก็หัวเราะอย่างเต็มที่ใครจะไปคิดว่านายฟางเย่ผู้ชาญฉลาดสามารถเลี้ยงไว้ที่บ้านได้ ฟางเย่คุณอยู่นี่แล้วฉันตามหาคุณมาตลอดกงหลานสวมชุดสูทสีแดงไวที่ผสมผสานระหว่างความจริงจังและความหรูหราเดินเข้ามาหาพร้อมกับเครื่องดื่มของเขา เมื่อสังเกตเห็นคนอื่นเข้าร่วมคุณเศร้าก็ขอตัวอย่างมีชั้นเชิงคุณฟางเย่คุณสองคนคุยกันฉันจะไปทักทายคุณหวังก่อน ฟางเย่พยักหน้าเป็นการรับทราบแล้วถามว่าคุณต้องการอะไรกงหลาน กงหลานสแกนบริเวณนั้นแล้วถามว่าภรรยาของคุณอยู่ที่ไหนเขาไม่ได้มากับคุณด้วยหรือ โดยปกติแล้วอาจพาเพื่อนมาร่วมกิจกรรมดังกล่าวเพื่อเพิ่มบรรยากาศในอดีตฟางเย่มักจะมาคนเดียวโดยมีผู้ช่วยคอยอยู่ในรถ แต่นั่นคือก่อนที่เขาจะแต่งงานตอนนี้เขาแต่งงานแล้วและมีความรักอย่างลึกซึ้งทำไมเขาถึงไม่พาคู่ของเขามาด้วยล่ะ ฟางเย่ตอบว่าเขานอนเร็วและไม่ดื่มเครื่องดื่ม หลังจากแลกเปลี่ยนความยินดีกับกลุ่มหุ้นส่วนทางธุรกิจเติ้งลี่ก็เข้าร่วมการสนทนาโดยแสดงความเห็นติดตลกว่าถ้าคุณไม่ต้องการแนะนำเขาให้รู้จักกับเราก็พูดมาสิจะแก้ตัวทำไม เอาจริงๆนะเมื่อไรเราจะได้ร่วมรับประทานอาหารกับภรรยาอย่างเป็นทางการและทำความรู้จักกับเธอให้มากขึ้นกงหลานกล่าวว่างานแต่งงานไม่นับรวมตอนนั้นเราสงสัยว่ามันจะมีอายุยืนยาวแต่ตอนนี้คุณสองคนมีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้งมันเหมาะสมสำหรับพวกเราพี่น้องเท่านั้นที่จะส่งคำอวยพรของเรา มันเป็นข้อความที่กำลังลุกไหม้ เติ้งลี่แซวว่าคุณอวยพรให้พวกเขาสบายดีหรือแค่ตกปลาเพื่อทานอาหารฟรี เมื่อไม่กี่วันก่อนหลังจากรับประทานอาหารร่วมกับกงหลาน เขาก็บอกว่าอยากจะลิ้มรสอาหารที่ปิงว่านเตรียมไว้เป็นการส่วนตัวที่บ้านของฟางเย่สิ่งนี้ทำให้เติ้งลี่สงสัยถึงแรงจูงใจที่ซ่อนเร้น เขาคงแค่อยากทานอาหารที่ภรรยาของฟางเย่เตรียมไว้ให้ จบตอนที่ 41